ฉันจะใช้ประโยชน์กับมันยังไง แต่มันจะมีคนที่เข้าถึงและใช้ประโยชน์กับมันได้ เช่นผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ เกี่ยวกับ Facebook ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน อ่า อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติไม่มีโลกออนไลน์ตรงนี้เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้มาสอนทุกคนตรงนี้ อาจจะเป็นการบอกตัวต่อตัว อาจจะช้ากว่านี้ อาจจะเดินทางได้ช้า ความรู้เราจะไปได้ช้ากว่านี้ ผมก็ต้องมานั่งเหนื่อยมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเครื่องทุ่นแรงสอนครั้งหนึ่ง กระจายออกไป กระจายออกไปทั่วไม่เท่าไหร่นะ มันจะเป็นหลักฐานตลอด ผ่านมาสิบปีมันก็ยังอยู่ใช่ไหม นี่คือโลกออนไลน์ความสำคัญของมัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ประโยชน์จากมันให้คุ้มนะครับ วันเสาร์นี้ผมก็จะสอนนะในเรื่องของคอร์สของ โลกออนไลน์ สามจุดศูนย์ ละนะครับ มันเราต้องไปในทิศทางไหน มันไม่ใช่การวิเคราะห์ แต่มันคือการสร้าง คุณจะไม่สาม คุณจะเสพอย่างเดียวเนี่ยได้ แต่คุณจะพลาดโอกาสนะครับ ที่คุณจะเขาเรียกว่าได้ เวลาผมจะพูดอะไรเกินไปเนี่ย มาละ ปี๊ดขึ้นมาละ ถ้าใคร นั่งสมาธิบ่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ แต่ว่า เอ่อ ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนรวมถึงพระที่ผมแบบเคยฟังท่านอะไรเงี้ย เขาก็จะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างก็ก็เบรกเอาไว้นะครับ เบรกไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องพูด หรือบางสิ่งบางอย่างเราเคยจะพูดอะไรแล้วเราลืมไหม แล้วเราชอบพูดว่ามันติดอยู่ที่ปาก อ่า นะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ถึงเวลาพูดนะครับ ผมนี่ประจำเลยเวลาจะพูดอะไรเนี่ย ผมจะเชื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวสมองเรา จำเรื่องนิโคลัสเทสลาได้ไหม รอบที่แล้ว นิโคลัสเทสลา ที่เขาบอกว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ทุกที่ มันเป็นของฟรีใช่ไหม แล้วคุณรู้ไหมว่าร่างกายสื่อสารกับเซลล์ต่างๆเนี่ย สื่อสารกับเซลล์ต่างๆเนี่ย ด้วยอะไร ด้วยพลังงานไฟฟ้า เวลาเขาจะกระตุ้นสมองเขาต้องใช้อะไร ไฟฟ้า กระตุ้นหัวใจใช้อะไร ไฟฟ้าที่มันตึ๊ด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 จึ๊บขึ้นมาดึงดึงหน้าอกเราอะไฟฟ้าทั้งนั้น เพราะร่างกายเราสื่อสารด้วยไฟฟ้า เมื่อมันแป๊บขึ้นมาหรือ สมองเรานะครับ เราต้องเปิดใช้งาน ถ้าเราไม่เปิดใช้งานเราสังเกตว่าเขาจะพูดเสมอว่าอะไรไม่ได้ใช้เดี๋ยวมันก็ตาย เซลล์สมองตายแล้วไม่ได้ใช้เดี๋ยวความจำเสื่อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆแล้วเรากระตุ้นได้ เราสามไม่ใช่กระตุ้นก็คือบางคนก็แหม เอาถ่านเอาอะไรมาจี้หัวไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ เราทุกคนเนี่ยสื่อสารกันด้วยคลื่น แล้วคลื่นตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเป็นคลื่นไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณทำให้คลื่นของคุณชัดเจนเท่าไหร่ ผมชอบพูดเสมอว่าคุณต้องลดการมองเห็นของคุณแบบสสารนะครับ ให้เป็นในรูปของพลังงานหรือความถี่ ไฟฟ้าคืออะไรความถี่ และอะไรพลังงาน นะครับ แล้วก็ถ้ามองในมุมมองของ เอ่อเขาเรียกว่ามโนของผมแล้วกันนะ แบบมั่วๆแล้วกันนะ เวลาเราจะผลิตไฟฟ้าเนี่ย เราใช้เขื่อนใช่ไหมพลังงานน้ำ ร่างกายก็มีอะไร มีน้ำเหมือนกัน และน้ำมันพัดเพราะอะไร ลม อ่า ไฟฟ้าผลิตจากลมกังหันก็ได้ แล้วเราหายใจเอาอะไรเข้าไป ลมอีก เป็นธาตุต่างๆ ใช่ไหม ล้อมรวมมาเป็น ประจุไฟฟ้าในหัว เพราะฉะนั้นคุณความคิดของคุณความรู้สึกโกรธเกลียดเศร้ามีความสุขเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งนั้น มันจะรุนแรงหรือมันจะ ช็อตหรือมันจะพังไปเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวคุณทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณสามารถควบคุมได้ คุณต้องรักษา สภาพร่างกายของเรา ให้ครบถ้วน นะครับ ผมจะชอบพูดเสมอว่า ผมเคยพลาดนะครับ เคยพลาดว่า อืม ไว้รอฉัน แรงมากแรงมาก ไว้รอฉัน มี จุดจุดจุดก่อน อ่า เช่นอะไรก็ได้ คุณลองนึกนะ ไว้รอฉันมีจุดจุดจุดก่อน ฉันถึงจะเริ่มดูแล ความ เขาเรียกว่าของขวัญที่เรามีก็คือรูปร่างหน้าตา เริ่มออกกำลังกาย ฉันจะเริ่มออกกำลังกายต่อเมื่อฉันมี passive income แล้ว ฉันอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านแล้ว มันทำให้เราเนี่ย ไปทำงานนอกบ้าน แต่เราทำไง ไม่ได้ดูแลสุขภาพ ใช่ไหม ฉันรอฉันมีเวลาอยู่บ้านนิ่งๆก่อน ฉันจะนั่งสมาธิ ผมเคยนะครับ โคตรเสียเวลาเลยครับ และสุขภาพร่างกายเราก็เสีย ผมจะบอกว่า ช่วงระยะเวลาประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง ปี ที่ผมไม่เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูด แล้วก็ไม่เชื่ออะไรเลยสักอย่าง แล้วก็หลงไปกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ต้องใช้แรง ต้องใช้ความพยายาม คุณเชื่อไหมหน้าตาผมแก่ลงมาก จนเป็นตรง จนเป็นตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้ไม่เป็นอย่างนี้นะ ก่อนหน้านี้ยังเด็กกว่านี้อีกนะครับ จนตอนนี้ผมว่าผมก็ เออ ก็ อืม เป็นผลเสีย เห็นไหม จากสิ่งที่เราไม่เชื่อ ทั้งที่จริงๆเราเชื่อมาตลอดเลย แต่มันจะมีช่วงจำได้ไหม ที่จิตใจเราอ่อนไหว เราต้องผ่านจุดจุดนั้นมานะครับ ช่วงที่เราเคยพลาด ช่วงที่เราอ่อนไหว ช่วงที่เราไม่เชื่อ ช่วงที่เรากำลังมองหาอะไรบางอย่าง เราต้องผ่านตรงนั้นมา แล้วมันทำส่งผลเอฟเฟกต์ผมมากเลยนะ ตรงที่ก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อ รู้สึกได้เลยว่า เอ๊ะ ผิวพรรณเราคล้ำขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังถือว่าเออฟื้นฟูมาละ ฟื้นฟูมาละ เราสั่งเซลล์ได้ แต่ผมเชื่อว่า ถ้าเราไม่ละทิ้งเลย ผมว่าผมดีได้มากกว่านี้ แล้วผมก็เชื่อว่าคุณก็ดีได้มากกว่านี้ ไม่ใช่แค่พูดในเรื่องร่างกายนะ เรื่องทุกอย่างเลยสติปัญญาเลย แต่ผมมองว่าทุกๆอย่างเนี่ย มันคือ อืม ผมชอบพูดกับนักเรียนว่าบททดสอบ แต่ถ้าคุณอยู่ในขั้นสูงขึ้นไปอ่ะ ผมจะบอกเลยว่า มันต้องเป็นแบบนั้นแหละ ผมเลยชอบพูดเนี่ยว่า คุณลองไปถามคนที่เขารวยหรือประสบความสำเร็จสิ แล้วบอกเขาว่า คุณอยากย้อนอดีตไปแก้ไขอะไรไหม เขาจะบอกว่าเขาไม่ย้อนเด็ดขาด เพราะมันคือส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้เขาเป็นวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังสับสนหาหนทาง จำไว้ว่ามันมีอยู่สองทาง คุณยอมซะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร คิดว่าโชคชะตาเป็นเพราะคนอื่น กลับไปต่อข้างหน้า และนั่นแหละ คุณจะรู้ คุณจะรู้ทันทีว่าวันนี้แหละ มันคือสิ่งที่จัดเรียง จักรวาลมันจัดเรียงมาให้คุณละ คุณไม่จำเป็นต้องรอนะครับ คุณต้องรักษาสิ่งที่คุณมีตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อคุณรักษาแล้วนะครับ กฎของนิวตันบอกว่า ถ้าคุณจะไปในขั้นที่สูงขึ้น หรือจะไปข้างหน้าได้ คุณต้องละทิ้งอะไรบางอย่าง ใครที่เรียนขั้นสูงกว่าผม คุณเตรียมตัวนะครับ แต่คุณต้องรักษาตรงนี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่คุณจะละทิ้งมัน โอเคไหม ก่อนที่คุณจะละทิ้งสิ่งที่คุณมี คุณต้องใช้งานมันให้เป็นก่อน คุณต้องควบคุมมันให้ได้ก่อน เซลล์ต่างๆในร่างกาย อ่า ผิวพรรณต่างๆ คำพูดหรือความคิดหรือความรู้สึก ถ้าคุณควบคุมได้นะครับ ถ้าคุณควบคุมได้ นั่นแหละคือกุญแจในการไปต่อ แต่ถ้ามาถึงพอ พอมาถึงปุ๊บไม่เอาแล้ว ฉันปลง ปลง สละ ปลงแล้ว ปลง แต่เอาจริงๆนะ คนที่ปลงโดยที่ยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผมก็ไม่อยากตัดสินนะ แต่ผมรู้สึกว่าการที่เขาปลงโดยที่เขายังไม่ได้สามารถควบคุมหรือคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมอะไรได้เนี่ย มันจะเป็นการที่เขาเริ่มตัดสินว่า เอ้ย ไอคนนี้ยังไม่ปลงแต่ฉันปลงแล้ว จริงๆมันคือการยอมแพ้นะครับ แต่ถ้าเราสามารถสั่งตัวเองได้คือจิตใจของเรา ความรู้สึกของเรา นั่นแหละครับ คุณถึงค่อยปลง อ่า คุณถึงค่อยปลง เพราะฉะนั้นความคำว่าปลงของผมเนี่ย มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ วันนี้ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับการเสียสละ ทุกคนคิดว่าคำว่าเสียสละมันดีใช่ไหม เดี๋ยวรอดูคลิปครับ ผมได้ให้ข้อคิดไว้แล้วกันแบบสั้นๆ เรียนสด อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จที่จะสอนสดๆเนี้ย ในวันที่ สิบเอ็ด เหลืออีกไม่กี่วันละ ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวา ถึงวันที่ สิบห้า ธันวา นะครับ สอนสดๆผ่านซูม เห็นหน้าชัดแจ๋วเลย ถามตอบได้เลย สงสัยอะไรถามตอบสดๆนะครับ สดๆเลยนะ อ่า เรียน ห้า วัน ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เรียนผ่านซูม ในคอร์สนี้เนี่ย ตอนแรกผมบอกว่ามีเขียนบันทึกเป็นก็ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ และผมก็ใส่เรื่องของจิตวิญญาณ หรืออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จก็คือเกี่ยวข้องกับจินตนาการในซีซั่นหนึ่งเข้าไปแล้ว แต่ซีซั่นสองผมได้เตรียมเนื้อหาของจินตนาการเนี้ยให้มันตรงเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดและจิตวิญญาณพร้อมกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นซีซั่นสองจะพูดถึงจินตนาการอีกรอบหนึ่งที่ลึกขึ้น แล้วก็เสริมด้วยการเขียนบันทึกให้ได้ นะจำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้าคุณเขียนบันทึกเป็นเนี่ยคุณจะอยากนั่งสมาธิ ใครที่ไม่ชอบนั่งสมาธินั่งไม่ได้คุณจะอยากเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจตรงนี้นะครับ เรียนสด ห้า วันนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะ